ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัว HOKA Rocket X คู่นี้ และแน่นอนผมจะต้องเปรียบเทียบไปกับเจ้าตัว Carbon X สอง ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยกระแสรองเท้าวิ่ง Super Shoe เนี่ยได้รับความนิยมมาก หลาย ๆ แบรนด์เองเนี่ยก็พยายามเข้ามาในตลาดนี้นะครับ พยายามนำเสนอรองเท้าวิ่งที่เป็น Super Shoe ของตัวเอง รวมไปถึง HOKA เองเช่นเดียวกันนะครับ ทางแบรนด์ HOKA เนี่ยก็ได้เข็นรองเท้า Super Shoe ออกมา หนึ่ง รุ่น นั่นก็คือ Evo Carbon Rocket ครับ ตัว Evo Carbon Rocket นะครับเป็นรองเท้า Super Shoe คู่แรกของ HOKA มาในรูปแบบของรองเท้า Racing Flat ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เข้ามาวางขายในเมืองไทยของเราเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเข้ามาแบบเงียบๆไม่ได้หวือหวามากเท่าไหร่ จนมาในปีถัดมาครับ สองพันยี่สิบ ตอนต้นๆปีเนี่ย หลังจากที่ HOKA ไปกลับไปปรับปรุงพัฒนารองเท้าวิ่ง Super Shoe ของตัวเองออกมาใหม่นะครับ แล้วก็เข็นรองเท้าที่มีชื่อว่า Carbon X รุ่นที่ หนึ่ง ออกมา ก็กลายเป็นที่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็นักวิ่งชาวไทยก็ชอบกันมากนะครับ จนมาช่วงปลายปีครับ รองเท้า Super Shoe อีกหนึ่งรุ่นของ HOKA ก็ได้มีโอกาสเผยโฉมให้คนทั่วโลกได้เห็น นักวิ่งทั่วโลกได้เห็นกัน นั่นก็คือรองเท้ารุ่นที่มีชื่อว่า HOKA Rocket X ในมือผมคู่นี้ และนี่เป็นสีใหม่นะฮะ ที่เพิ่งวางจำหน่ายไปไม่นานนี้เองครับ Five Pack ทีนี้เรามาเจาะจุดเด่นกับเจ้าตัว HOKA Rocket X กันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับ Rocket X นะครับ ขึ้นชื่อว่า X ถ้ามีคำว่า X ต่อท้ายในรองเท้า HOKA เชื่อได้เลยครับ จะต้องมี Carbon Plate อยู่ข้างใน midsole นะครับ มันไล่มาตั้งแต่ตัว Carbon X นะครับ Carbon X สองเนี่ยก็จะมี Carbon Plate นะครับ Rocket X นะครับ แล้วก็ล่าสุดคืออะไรครับเพื่อนๆจำได้ไหมฮะ เพิ่งออกไปไม่นานนี้เลยครับ Bondi X นะครับ <laughs> ถ้ามี X ต่อท้ายนะของ HOKA ก็จะมีคาร์บอนอยู่ข้างในนะครับ สอง นะครับ คือโฟม อี วี เอ ที่อยู่ใน Rocket X คู่นี้นะครับ HOKA ปรุงแต่งโฟมคู่นี้ให้ออกมามีน้ำหนักเบา แถมยังมีความนุ่มความเด้งที่อยู่ในระดับกำลังดีมากๆ สาม ครับ ดีไซน์นะคู่นี้ดีไซน์สวยงามนะครับ เป็นรองเท้าสาย racing ทรงซิ่ง ปราดเปรียว เลี้ยวได้คล่องแคล่ว นี่นี่คือจุดเด่นอีกข้อหนึ่งครับ ข้อที่ สาม สี่ นะครับ ข้อสุดท้ายครับ Super Shoe คู่นี้นะครับ HOKA Rocket X เนี่ยเป็นรองเท้าที่มีราคาดีมากๆนะครับ แถมในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีส่วนลดมาให้เราตลอดเวลาเลยนะครับ โอ้โห พูดแบบนี้แบรนด์จะโกรธไหม คงไม่โกรธนะ ตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เอาละทีนี้เรามาดูภาพรวมของตัว Rocket X กันหน่อยดีกว่านะครับ ว่า Rocket X เนี่ยดูหน้าตาดูดีไซน์แล้วเนี่ยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาเจาะลึกกันเลยไล่กันไปทีละจุดเลยนะครับเพื่อนๆ มาดูตัวเต็มๆกันหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวผมวนให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ นี่คือหน้าตาของ Rocket X นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ หยิบสองข้างมาให้ดูเลยแบบนี้เลย นี่แบบนี้เอาละนี่คือหน้าตาของ Rocket X นะครับ โครงสร้างก็เป็นดีไซน์รองเท้าสาย Racing นะครับ ทรงมันก็จะซิ่งๆหน่อยนะฮะ Upper ครับ Upper ของ Rocket X จะเป็น Engineer Mesh นะครับ ที่มีความยืดหยุ่นสูง ความเหนียวทนทานยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างโปร่งทีเดียวนะครับ ถ้าผมมองจากฝั่งนี้นะฮะ เพื่อนๆผมจะมองทะลุไปเห็นอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ ลิ้นรองเท้านะครับเป็นแบบบางนะครับ แต่ก็ไม่ได้บางมากเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เราบอก heel cup ตรงนี้โอเคเข้ารูปกระชับกับข้อเท้าของเราได้นะครับ heel counter ก็แข็งแรงนะครับ นี่แข็งแรงนะครับ ช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับการวิ่งของเรานะครับ ส่วน midsole เป็นโฟม อี วี เอ นะ ไม่ได้บอกมานะครับว่ามันชื่อรุ่นอะไรเป็นพิเศษนะครับ อีกอันนึงก็คือมี carbon plate อยู่ข้างในนะครับ carbon plate อยู่ข้างในซึ่งแข็งมาก ผมสามารถหักได้แบบนี้ <laughs> กลัว กลัวหักจังเลย คงไม่หักหรอกมั้งอ่ะ แข็งครับ แข็งครับนะ แข็ง นี่บิดได้โอ้ยนี่กรามขึ้นเลยเนี่ย อ่ะ โอเค ดูเอาโซบ้างครับ เอาโซ เอาโซนะครับ เป็นรองเท้าสาย racing นะครับ เพราะฉะนั้นเอาโซเนี่ยจะมีเฉพาะจุดที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือบริเวณหน้าเท้า แล้วก็บริเวณส้นเท้านิดหน่อย ส่วนตรงกลางเท้าก็จะเปิดเป็นโฟมเปลือยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ เพื่อลดน้ำหนักของรองเท้าให้มากที่สุด เอาละ ทีนี้เอาเจ้าตัว Rocket X เนี่ยไปทดสอบวิ่งมาแล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเรื่องการสวมใส่ก่อนแล้วกันนะครับ การสวมใส่ของรองเท้าคู่นี้นะครับ Rocket X เนี่ย รองเท้าสวมใส่ได้สบายนะครับ สวมใส่ง่าย สวมใส่สบายมากนะครับ Oriental Box นี่กว้างนะครับ แต่ไม่มากนะครับ เท้าผมเนี่ยปกติพอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ยังพอขยับนิ้วเท้าได้นิดๆหน่อยๆ จุดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ กระชับกำลังดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใส่แล้วมัดเชือกเรียบร้อย ส้นหลุดไหมไม่หลุดนะครับ วิ่งแล้วส้นไม่ค่อยหลุด ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายใส่สบายกระชับกำลังดีนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว Carbon X สอง คู่นี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ผมว่าโครงสร้างข้างในเขาเนี่ยทำมาคล้ายๆกันนะครับ การสวมใส่เนี่ย feeling คล้ายกันมากนะสวมใส่ง่ายสวมใส่สบายนะครับ ขยับนิ้วเท้าได้พื้นที่ toe box ก็พอมีบ้างนะครับ ขยับนิ้วเท้าได้ เรียกได้ว่ารองเท้าทั้งสองคู่นี้นะครับ การสวมใส่สบายทั้งคู่นะครับ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ถัดมาก็คือตัว upper ครับ upper ก็มีความยืดหยุ่นดีระบายอากาศได้ยอดเยี่ยมนะครับ ดูดิโปร่งมากขนาดนี้เพื่อนๆ ใส่แล้วก็ไม่อบร้อนที่เท้านะครับ upper ระบายอากาศได้ดีมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นมาตรฐานแหละสำหรับ upper รองเท้าราคานี้ upper ก็ต้องดีแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ ถ้าเทียบกันแล้วกับ Carbon X เป็นยังไงครับ จริงๆแล้วผมดูนะ ดูด้วยสายตานะครับ ดูด้วยสายตาเนี่ย Carbon X กับ Rocket X เนี่ยนะครับ Upper นี่คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ส่องลงไปลึกๆนะครับเพื่อนๆ ตัว Rocket X เนี่ยจะโปร่งกว่านะ โปร่งกว่าตัว Carbon X นะครับ ถัดมานะครับ ตัวของ midsole กันบ้างครับ midsole ตัวโฟมนี่นะ อันนี้แหละที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเลยนะครับเพื่อนๆ โฟมของ Rocket X นะครับ จะมีความนุ่มเด้ง character ของ Rocket X นะ จะเป็นนุ่มเด้งนะครับ ในขณะที่ character ของ Carbon X นะครับ จะเป็นแน่นแล้วก็เด้ง แน่นแล้วก็เด้งนะครับ สองรุ่นนี้จะต่างกันแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น feeling ที่ได้จากการวิ่งของทั้งสองคู่นี้ก็จะต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเพื่อนๆ feeling ของ Rocket X เนี่ยก็จะนุ่มกว่านะครับ เด้งในระดับที่ใกล้ๆกัน ถ้าเปรียบเทียบกับกับตัว Carbon X นะครับ แต่ถ้าจะให้นุ่มกว่านี้เลยนะ ต้องไปคู่นี้แหละครับเพื่อนๆครับ Rincon สาม อันนี้จะนุ่มที่สุด นุ่มกว่าตัว Rocket X อีก ทีนี้มาถึงการทดสอบการวิ่งบ้างนะครับ เอาไปใส่วิ่งมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว Rocket X เนี่ยครับ วิ่งใน pace เบาๆนะครับ ก็สบายๆดีครับ มีความนุ่มนิดๆ วิ่งแล้วลงเท้าไม่ยวบนะครับ ถึงมันจะมีความนุ่มแต่มันก็ไม่ได้ยวบนะครับ แต่ก็เด้งไม่มากเท่าไหร่ แต่พอขยับความเร็วขึ้นมานิดนึง เพิ่มความเร็วเข้าไปหน่อยนะครับ ตัว Rocket X เนี่ยก็ให้การตอบสนองได้ดีมากๆเลยครับ แถมมันยังมีความนุ่มในตัวอีกต่างหากด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วกับตัว Carbon X นะครับ คู่นี้เนี่ยมีความ firm มีความเด้งนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือความไหลที่ได้จากตัว Rocket Shape ของ Carbon X เนี่ยครับ ไหลนะครับ ช่วยผลักเราไปข้างหน้า ผลักเราไปข้างหน้าตลอด ความลื่นไหลในการเปลี่ยนเท้า จังหวะในการเปลี่ยนเท้านะครับ ตัว Carbon X เนี่ยจะมีมากกว่า Rocket X นะครับ Rocket X เนี่ยก็จะไม่ได้ลื่นไหลมากเท่ากับ Carbon X นะครับ แต่ก็จะมีความนุ่มที่ทดแทนเข้ามา แต่ความเด้งอะไรเนี่ย พวกนี้ผมว่าใกล้เคียงกัน และอีกเรื่องนึงนะครับที่ต่างกันนั่นก็คือน้ำหนักครับ Rocket X เนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบากว่าเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดที่เท่ากันกับตัว Carbon X นะครับ และคำถามถัดมานะครับ คู่นี้เหมาะกับใครครับ และเหมาะกับระยะไหนนะครับ Rocket X นั้นเป็นรองเท้าสาย Racing นะครับเพื่อนๆ ที่ HOKA นั้นวาง Position เอาไว้สำหรับนักวิ่งโฟกัสไปที่วันที่แข่งขัน และก็ระยะทางเนี่ยไม่ควรเกินสักประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร หรือระยะทางมาราธอนพอดีนะครับ ดูจาก outsole ที่เขาวางตำแหน่งไว้ที่จุดสำคัญสำคัญเท่านั้น นั่นคือบริเวณหน้าเท้าแล้วก็บริเวณส้นเท้ากลางเท้าก็เปิดโฟมเปลือยๆไว้ นั่นหมายความว่าความทนทานของตัวพื้นเนี่ยก็จะมีค่อนข้างต่ำทีเดียว แต่ถามว่าเพื่อนๆจะหยิบหยิบ Rocket X ไปใส่ซ้อมทำความเร็วได้ไหม ก็ตอบได้เลยครับว่าได้ครับ เอาไปซ้อม Tempo ก็ได้ ซ้อม Interval ก็ได้ เพราะว่ามันมีความนุ่มมีความเด้ง ซึ่งจะช่วยให้เพื่อนๆนั้นวิ่งได้สนุกขึ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าให้แนะนำเลยก็คือซ้อมทำความเร็วได้นะครับ แล้วก็ใช้ในวันแข่งขัน ห้า เค สิบ เค Half Marathon ไปถึงมาราธอนได้เลย ส่วน Carbon X นะครับเขาวางตำแหน่งไว้ที่การซ้อมไกล การซ้อมยาวนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการแข่งวิ่งในระดับมาราธอน แล้วก็อัพไปถึง อัลตร้ามาราธอนนี่เขาก็จะวาง position ต่างกัน ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัว Rocket X นะครับคู่นี้นะครับ น้ำหนักนะครับ สิบ ยู เอส นะ สิบ ยู เอส นะครับ สองร้อยยี่สิบหก กรัม นะฮะความสูงของส้นเท้าอยู่ที่ สามสิบ มิลลิเมตร หน้าเท้าสูงที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ส้นเท้า สามสิบ หน้าเท้า ยี่สิบห้า drop อยู่ที่ ห้า นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Rocket X นะครับ ก็ไปซื้อกันได้นะครับที่ร้าน Rev Runner นะครับ หรือจะไปที่ HOKA Experience Store Central World ชั้น สาม หรือจะไปที่ร้านค้าตัวแทนของ HOKA ทั่วประเทศก็มีเหมือนกันครับ ราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไปจังหวะดีๆ มีส่วนลดแน่นอนนะครับสำหรับ HOKA ดูจบคลิปนี้แล้วเพื่อนๆตัดสินใจกันได้หรือยังครับว่าจะซื้อ Rocket X คู่นี้ หรือจะ เอา Carbon X หรือใครตัดสินใจได้แล้วทันทีเลยว่าฉันกลับไปที่ Rincon สาม ดีกว่า ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ วันนี้ผมปอจากวิ่งในการปั่นไอดีลาไปแล้ว สวัสดีครับ